อ๋อค่ะตั้งเมืองปีน้องเขาห้องเฮบอีสังคา่ะเฮบจะไหนนะค่ะเนาะตั้งเฮาขาห้องเฮบพันนะคะเนาะจังห,ห้องเหมือนกันคอมเมนต์มาบอกเลยคะ่ะมือในเฮาขาจะมากโคจะมาอกอุบกันกนหคะเนาะห้องเหม,าามอออือนกันค่ะเนาะเอาผักมีใส่โคค่ะแยกก็ใส่มักเพศค่ะมาตําอ่อนๆกันค่ะตำมในก็แล้วนะคะเนาะตั้งม้อยก็เอาน้ํามันใส่ค่ะน้ําม,มันเหลือก็เอาผองมินใส่ค่ะใส่ผักมีก็แล้วค่ะหามเลยนะคะ โอ้ข้าวหนีหอมๆกั้มหนึ่งนะคะเนาะแล้วก็เอามาเขือชงใส่ค่ะใส่โซน่าค่ะใส่เกลือค่ะใส่ผงชูรสค่ะแยกกอเกให้มันเข้ากันค่ะนับมาเขือชงหิ้วแล้วนะคะนนเานาะหม้กแมยกอลายเอาเนาะเอาเฮ็ดคัามใส่ค่ะใส่เห็ดแยกกอเกให้มันเข้ากันค่ะแยกกอหอมผ้าไว้ค่ะมาเปิดด้วยค่ะโอ้แวบบลุ่มกาเลือดอินเว้ยนะคะเนาะมาไกลนำหน่ะ อันนี้แบบกมกว่า,าค่ะนะ้องปูลา,ลายอันใส่เนื้อใส่ปลาค่ะเอาเนื้อปลามาแบกเอากรอมพ่อแน,นะค่ะน้องรานนะคะกำมากินด้วยในค่ะนะ้องตองมันจะวานเหมือนเหยพานค่ะเหมือนอะไรก็เชื่อเลยค่ะน้องตอนคอดที่มันกรนะอกใส่ค่ะเกาขึ้นไปขึ้นหนยก็ไร้ค่ะเดี๋ยวก็มาตัะใส่หวานกันค่ะในค่ะยาวกอน,น้าตาก็เป็นจังไหนในค่ะนะ้องเฮี้ยพานอุบหรือว่าเฮี้ยพานโคนะค่ะนะ้อง